ข้อยนั่งยาวเด้อ ใน Carnival Row ซีซั่น2 ตอนที่ 5 ด้วยความแค้นของเคนเพื่อนของวินเยตในแบ็กเรเว่นเขาได้ตามไปฆ่าไฟโลที่บ้านแต่ทว่าไฟโลเขาก็รู้ตัวทันเขาจัดการตลบหลังเคนและเมื่อทั้งคู่ได้ต่อสู้กันไปมาเคนก็สู้ไฟโลไม่ได้ ไฟโลสามารถสยบเคนลง และเขาก็ได้พูดกับเคนว่าเคนพวกเราสองคนจะมาเสียเวลากันแบบนี้ทำไมพวกเรามาหาทางช่วยวินเยตกันดีกว่า ว่าแล้วเคนก็ต้องมานั่งเย็บแผลให้กับไฟโล ส่วนทางด้านวินเยตเธอได้ถูกพาตัวขึ้นศาลโดยมีไอ้ดอมบี้มาให้การกล่าวหาว่าวินเยตเป็นคนวางแผนฆ่ามันรวมไปถึงไอ้พวกแบ็คเรเว่นก็มีส่วนวางแผนฆ่ามันด้วย ไอ้ดอมบี้ได้พูดต่อหน้าศาลว่าอีนางเด็กผู้หญิงคนนี้นี่แหละที่มันวางแผนฆ่าผมมันจะฆ่าผมต่อหน้าลูกเมีย ศาลได้ให้วินเยตขึ้นมาพูดแก้ต่างให้ตัวเองแต่วินเยตเธอไม่พูดอะไรเธอถุยน้ำลายลงต่อหน้าศาลเธอไม่สนใจความยุติธรรมของไอ้พวกเบิร์กทั้งนั้นว่าแล้ววินเยตก็ถูกลงโทษประหาร ส่วนทางด้านโจนา ไวท์เทราซึ่งเป็นสสฝ่ายรัฐบาลข้างโจนาเขาได้เอาแผนการอันชั่วร้ายของโซฟีมาเปิดเผยให้โจนาได้ตาสว่าง ไวท์เทราเขาได้บอกกับโจนาว่าโจนาคุณรู้ไหมโซฟีกำลังหลอกใช้คุณอยู่เธอน่ะเกลี้ยกล่อมให้คุณทำสงครามเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าโซฟีทุ่มเงินทั้งหมดไปลงทุนในโรงงานผลิตอาวุธแล้วสงครามเกิดขึ้นเมื่อไรเธอจะกลายไปเป็นคนที่ร่ำรวยแล้วก็มั่งคั่งที่สุดในเมืองเบิร์กมันยังมีข่าวลับๆอีกนะว่าโซฟีไม่ได้ทำงานคนเดียวยังมีคนคอยช่วยเธอโจนาคุณลองคิดดูเอาเองถ้าโซฟีรวยขนาดนั้นเธอจะทุ่มเงินซื้อสอสอมาอยู่ฟากของเธอจนหมดการเลือกตั้งครั้งหน้าคุณจะแพ้โซฟีจะได้กลายไปเป็นนายก โจนาเมื่อเขาได้ยินเช่นนั้นเขาก็ได้แต่ยืนอึ้งน้ำตาคลอโซฟีที่เขาไว้ใจมากที่สุดเธอกำลังจะทรยศเขาหรือนี่ ส่วนทางด้านโซฟีเธอก็แอบขึ้นรถม้ามากับเนลลี่สาวคนรับใช้คนสนิทของเธอ พวกเธอมาที่เขตกักกันของพวกคลิกเพื่อมาดูชีวิตของน้องชายของเนลลี่ที่อาศัยอยู่ที่นี่เนลลี่เธอพูดว่าเป็นยังไงล่ะโซฟีแผนการของเธอกำลังจะสำเร็จแล้วนะเธอดีใจหรือเปล่า โซฟีเธอก็ตอบว่าก็เพราะพวกเราทั้งคู่นั่นแหละเนลลี่โรงงานผลิตอาวุธกำลังจะทำงานอยู่ตอนนี้เงินกำลังไหลเข้ากระเป๋าของพวกเรานะและสุดท้ายแน่นอนวันนั้นของพวกเราก็จะมาถึง ทั้งคู่นี่หัวเราะคิกคักชอบใจกันใหญ่เพราะคิดว่าชัยชนะกำลังจะมาถึงพวกเธอแล้ว ส่วนทางด้านรันยันเขาได้นำปืนมามอบให้กับพวกแพ็คเพื่อนำไปต่อสู้กับพวกกบฏนิวดอน รันยันได้ย้ำข้อเสนอของเขากับผู้พันเวีย เรื่องที่เคยตกลงกันไว้เรื่องปลดปล่อยเดอะโลให้เป็นอิสระ แต่ทว่าผู้พันเวียกลับปฏิเสธข้อตกลงซะดื้อๆเขาบอกว่าอาจจะมีแค่พวกเฟบางคนนะที่ออกไปจากเดอะโรได้แต่หากให้ผมปลดปล่อยทั้งเดอะโร ผมก็คงจะทำให้คุณไม่ได้นะรันยัน รันยันถึงกับอึ้งเมื่อผู้พันเวียเขาปฏิเสธข้อตกลงแบบหน้าด้านๆ ทางด้านทัวมาลีนเธอก็ได้คัมภีร์เวทมนต์ดำมาจากมิมานักบวชของพวกเฟ มิมาได้บอกว่าคัมภีร์นี้อาจจะช่วยถอนคำสาปของแม่มดออกจากร่างของทัวมาลีนได้ เพราะขั้นตอนการเตรียมแล้วเสร็จดันมีการใส่เส้นผมของวินเยตลงไปด้วย ดาเลียสเมื่อเขาเห็นอย่างนั้นก็รีบมาห้ามทัวมาลีนทันทีก็ได้บอกว่าอย่าเลยทัวมาลีนคุณไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างมันจะแย่ยิ่งไปกว่าเดิมหรือเปล่า ทัวมาลีนเธอไม่สนใจเธอจุ่มมือลงไปทันที ทันใดนั้นภาพนิมิตก็ผุดขึ้นมาในหัวของทัวมาลีนภาพที่เธอเห็นคุกกิโยตินการประหารและใครบางคนที่ถูกลากขึ้นที่แท่นเตรียมถูกบั่นคอ ทัวมาลีนสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดกลัวโดยมีดาเลียสคอยปลอบเธออยู่ใกล้ๆส่วนทางด้านวินเยตเธอก็ถูกนำตัวออกมาจากศาลและกำลังจะถูกส่งตัวต่อไปที่คุก เสียงโห่ร้องด่าทอเธอสารพัดว่าไปซะใส่หัวไปไปตายที่ไหนก็ไปเอามันไปประหารไอ้พวกเฟสารเลว ทันทีที่วินเยตขึ้นรถม้ามาลูกดอกอาวุธของพวกเฟก็พุ่งเข้ามาในนี้ซึ่งคนที่เป่ามันเข้ามาก็คือไฟโลนั่นเอง ข้อความที่ไฟโลบอกกับวินเยตก็คือพรุ่งนี้เตรียมตัวอ้าวไฟโลจะไปพาวินเยตแหกคุกแล้วล่ะครับเพื่อนๆ พอไฟโลกลับมาที่ห้องโทมาลีนก็รีบมาบอกไฟโลทันทีว่าเธอเห็นนิมิตเธอเห็นวินเยตในคุกที่กำลังถูกพาตัวไปตัดหัวด้วยกิโยติน ไฟโลเมื่อเขาได้ยินเช่นนั้นเขาก็กลุ้มใจหนักงานแหกคุกครั้งนี้เขาจะต้องช่วยวินเยตให้ได้เพราะหากพลาดนั่นหมายถึงชะตาชีวิตของวินเยตเป็นเดิมพัน ส่วนทางด้านโจนาเขาได้เรียกโซฟีเข้ามาพบโจนาเตรียมอาหารสุดหรูแล้วโจนาก็คุกเข่าขอแต่งงานกับโซฟี โจนาได้พูดขึ้นมาว่าพวกเราคือคู่ที่เหมาะสมกันนะโซฟีถ้าพวกเราอยู่ด้วยกันทุกอย่างจะเป็นของเรา คุณเคยพูดแบบนี้กับผมคุณยังจำได้ใช่ไหมโซฟี แต่ถ้าว่าโซฟีเธอก็ทำเป็นยิ้มหวานพูดจาบ่ายเบี่ยงโจนาเธอได้บอกว่าให้ทุกอย่างมันสำเร็จจริงๆก่อนนะโจนาในพวกเราจะต้องมีเวลาบอกเรื่องสำคัญแบบนี้กับทุกคนเอาเป็นว่ารอเลือกตั้งครั้งหน้าเสร็จพวกเราค่อยมาแต่งงานกัน โจนารู้ทันทีว่าโซฟีเปลี่ยนไปแล้วคำพูดที่โซฟีเคยพูดกับเขาเป็นเพียงแค่คำโกหกโซฟีกำลังจะเอาทุกอย่างจากเขาไป เธอมันคนทรยศ พอโซฟีเดินออกมาที่นอกห้องของโจนา ทันใดนั้นก็มีหน่วยแพทย์มาคุมตัวโซฟีทันที พวกเขาได้อ้างกับโซฟีว่าโซฟีบางทีคุณอาจจะติดเชื้อบาสดูมตอนที่คุณเดินทางไปที่สถานพยาบาลในเดอโร จำเด็กพวกเฟคนนั้นได้ไหมเด็กคนนั้นติดเชื้อบาสดูมไปกับพวกเราด้วยโซฟี หลังจากนั้นโซฟีก็ถูกคุมตัวขึ้นรถม้าและพอรถม้าวิ่งมาเรื่อยๆโซฟีก็รู้ทันทีว่านี่มันไม่ใช่ทางที่จะไปโรงพยาบาลพวกแกมันไม่ใช่หมอ โซฟีนั่งรถม้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงคุกที่ริมทะเล โซฟีถูกพาตัวเข้ามายังด้านในและถูกขังอยู่ที่ห้องข้างๆกับวินเยต ต่อจากนั้นโจนาก็ได้เรียกตัวรันยันให้เข้าพบเขาได้สั่งทหารคุมตัวรันยันทันที โจนาตอนนี้เขารู้แล้วว่ารันยันเองก็แอบทรยศช่วยเหลือโซฟีแล้วก็ส่งอาวุธให้กับพวกแพ็คไอ้คนทรยศรันยันฉันไว้ใจแกมาตลอดรันยันเขาก็บอกว่าเฮ้ยนี่ผมช่วยปกป้องคุณจากตัวคุณเองนะโจนา ทั้งคู่ทะเลาะกันและโจนาก็สั่งให้ทหารพาตัวรันยันไปที่คุกทันที ส่วนทางด้านไฟโลกับเคนพอตกกลางคืนพวกเขาก็แอบมาอัดตำรวจจนสลบขโมยเสื้อผ้าแล้วก็รถม้าปลอมตัวเป็นตำรวจเพื่อเข้าไปช่วยวินเยตที่ติดอยู่ในคุก หลังจากนั้นโจนาก็ได้เดินทางมาหาโซฟีในคุกเขาได้เอาคำสารภาพให้กับโซฟีแล้วก็บอกโซฟีให้ยอมเซ็นซะว่าเป็นคนทรยศประเทศชาติและหลังจากนั้นโจนาจะยอมไว้ชีวิต แต่ทว่ามันต้องแลกกับชื่อเสียงและก็ทรัพย์สินทั้งหมดของโซฟีที่จะต้องหมดตัว โซฟีเมื่อเธอได้ยินเช่นนั้นเธอก็ลุกขึ้น ฉีกคำสารภาพทิ้งทันที โดยเธอไม่สนใจใยดีโจนาเลยอยากจะฆ่าเธอก็ฆ่าซะ โจนาเดินออกมาจากคุกด้วยความหัวเสียและเขาก็โดนวินเยตด่าซ้ำว่าไอ้ชั่วไอ้สารเลวไปตายซะ โจนาก็เลยสั่งให้ทหารนำตัววินเยตไปประหารพร้อมกับโซฟีเลย ว่าแล้วการประหารก็เกิดขึ้นโซฟีวินเยตแล้วก็ลันยันถูกพาตัวออกมาเพื่อเตรียมตัวการประหาร ส่วนทางด้านไฟโลกับเคนพวกเขาก็ขับรถม้ามาถึงที่คุก ไฟโลได้บอกกับผู้คุมที่นี่ว่าเปิดประตูออกเดี๋ยวนี้ฉันเอาคนร้ายที่ต้องโทษประหารมาให้กับนายกประหารในคืนนี้เร็วๆนี่คือคำสั่ง แต่ถ้าว่าไฟโลพูดยังไงผู้คุมที่นี่ก็ไม่ยอมเปิดประตูให้เขาเข้าไปเสียที คราวนี้ที่แท่นประหารโซฟีก็ถูกพาตัวขึ้นประหารเป็นคนแรก โซฟีได้บอกกับโจนาว่าโจนาได้ดูหน้าฉันก่อนตายให้ดีอย่าบังอาจเบือนหน้าไปจากฉัน ว่าแล้วกิโยตินก็ตัดหัวโซฟีจนขาดกระเด็น เลือดไหลทะลักโจนาอ้วกแทบพุ่งออกมา ต่อจากนั้นวินเยตก็ถูกพาตัวขึ้นประหารเป็นคนต่อไป และเมื่อกิโยตินกำลังจะถูกสั่งให้ตัดหัวของวินเยตเลือดจากที่ไหนก็ไม่รู้พุ่งมาเต็มหน้าของเธอ ผู้คุมถูกฆ่าตายไส้ขาดทะลักออกมา ตัวอะไรบางอย่างที่มันสามารถบินได้กำลังไล่ฆ่าพวกเขาอยู่ในตอนนี้อสูรกายหน้ากะโหลกบุกฆ่าผู้คุมจนเรียบ และรายต่อไปที่มันกำลังจะฆ่านั่นก็คือโจนานั่นเองไอ้อสูรร้ายมันได้เดินเข้ามา แล้วก็ลากตัวโจนาเข้ามาในร่างของมัน หลังจากนั้นมันก็ห่อหุ้มร่างของโจนาด้วยปีกที่คล้ายกับพังผืดต่อจากนั้นมันก็เริ่มกินโจนาค่อยๆขย้ำร่างของเขา ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน โดยใช้ร่างของมันทำการย่อยร่างของโจนา สุดท้ายโจนาก็กลายเป็นซากศพที่เวอะหวะ นอนตายข้างกับหัวของโซฟี รันยันก็ได้แต่นั่งสันแอบอยู่ข้างๆกำแพงเขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ และรายต่อไปที่ไอ้อสูรร้ายกำลังจะฆ่านั่นก็คือวินเยต คราวนี้ในคุกก็วุ่นวายกันไปหมดไฟโลและเคนก็เลยใช้จังหวะนี้แอบเข้ามาในคุกก็เห็นรันยันที่แทบจะเสียสติ และบนกำแพงนั่นพวกเขาก็ได้พบกับไอ้อสูรร้ายและมันก็บินหายไป ไฟโลและเคนได้แต่ตกตะลึงต่อจากนั้นพวกเขาก็โดนจับ เฮ้ยเชดตัวอะไรเพื่อนๆจบครับผมเฮ้ยกำลังนุก